โอ้ โคตรแรงอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เพลาหน้านะผม โอ้ เอาจะขึ้นหรือเปล่า หลบนะพี่ โอ้ โคตรแรงอ่ะดูดิ เอา พอแล้วพอแล้วโอ้โห อย่างแรงอ่ะ <laughs> จมไปแล้วเอาเลย โอ้โหอย่างแรงเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ ไป เลย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยนิดเดียวโอ้มาดู TM นะพี่น้อง มาดู TM จะดึง10 ล้อขึ้นอ่ะ โอ้ เหนื่อยเลยผมวิ่งมาตั้งไกล โอ้มีแต่คันมีแต่คนขับโหดทั้งนั้นเลย ดูพี่น้อง TM 7040นะครับ จะดึง10 ล้อขึ้นได้เปล่า โอ้ โคตรแรงอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เพลาหน้านะผม โอ้ เอาจะขึ้นหรือเปล่า โอ้ รถจมอีกแล้ว อันนี้ TM คันนี้ปลดเพลาหน้าไปนะครับผม เพลาหน้าขาด อันนี้ใช้เพลาเดียวอยู่ตอนนี้ โอ้ติดอีกแล้วครับ โอ้แรงมากเลยอ่ะ185แรงม้า สุดจัด บอกเลยครับสุดจัดโอ้ เหม็นเลยอ่ะ เหม็นอะไรไม่รู้น่าจะเหม็นคลัตช์หรือเปล่า น่าจะเหม็นคลัตช์รถ10 ล้ออ่ะ โอ้ โคตรโหดเลยอ่ะ โอ้ ระวังนะพี่ จ่ายเปล่า มาดูกัน เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว โอ้โหไม่ได้ เดี๋ยวไม่ติด โอ้ วันนี้ได้เห็นของใหญ่ดึง รถ10 ล้อพี่น้องโอ้โห มารอบนี้โคตรคุ้มเลยอ่ะ เอา เมื่อกี้ถ่ายรถ TS 110ปลูกอ้อยอยู่ดีๆนะครับผมเห็นเขากำลังดึงกัน ก็เลยวิ่งมาโอ้โหเหนื่อยเลยอะ วิ่งมาตรงนู้นกลางแปลงนู่น นี่นะครับมีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นนะพี่น้อง โอ้สุดจัดสุดจัด แห้งอีหลีพี่น้องแห้งอีหลี โอ้ เห็นแล้วก็สะอ่อนเนาะ เมื่อกี้เขายังเกี่ยวได้อยู่เลย วันนี้จะไปเกี่ยวไหนอ่ะ ครับเมื่อกี้โซ่มันหลุด โซ่มันหลุดหรือคอมันยืดก็ไม่รู้ ครับเขากำลังเกาะ เหล็กอะไรมันหลุดอ่ะนะ ดูครับเขาจะทำยังไง โอ้โหขนาดแค่เพลาเดียวนะเนี่ยพี่น้อง TM ถ้าใส่เพลาหน้าจะทำยังจะเป็นยังไงเนาะ โอ้โคตรแรงอ่ะโอ้ดู ฟังเสียงฟังเสียง หลบนะลูกพี่ โอ้ โคตรแรงอ่ะดูดิ โอ้ โห <laughs> พอแล้วพอแล้วโอ้โห อย่างแรงอ่ะ บอกเลย คันนั้นคนขับ10 ล้อน่าจะเป็นเท่าแก่ใหญ่นะครับผม ที่ขับ10 ล้อ น่าจะเป็นเท่าแก่ใหญ่อะดูแล้ว น่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งหมด ก็ว่าได้นะผมเดาเอานะ ผมดูจากทรง <laughs> มาดูความเรียบร้อย โอ้โหโหดจัดเลยอะ สุดตีนเลย แรงโคตรขนาดเพลาเดียวอะ อะไรนะ
ยางขาด
ยางขาด
นู่นนู่นนะ
โอ้โห ดูดิพี่น้องยางฉีกเลยอะ ยางฉีกเลยอะ ดู พี่น้องดูเอามาได้ยังไงดูดิ โอ้แรงจริงๆอ่ะ เอา จมไปแล้ว จมไปแล้วเอาเลย โอ้โหอย่างแรงเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> เออ ยังไม่จบอีกเหรอ เออ ไป เลย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยนิดเดียว โอ้ยมันไม่มาแล้วลูกพี่ โอ้โห นี่บรรลัยการช่างเลยแบบนี้นะ <laughs> ตายเลยอย่างนี้ไป โอ้ระวังตกครับพี่ข้างบนอ่ะ โอ้สุดยอดเลยทีมงานนี้โหดจัดเลย <laughs> เออ ไปนี่เหรอพี่ เออ ไอ ระวังตกเลยพี่เอ้ย <laughs> โอ้โหจริงๆอ่ะ โอ้โหวันนี้ผมมาได้โคตรคุ้มเลยอ่ะ ได้เจอช็อตเด็ดด้วย เอาเขาจะเอาไปไหนกัน เอา กำลังมาดูที่เกิดเหตุอยู่ว่ามันเป็นยังไงเมื่อกี้ ดูนะครับผมทีเอ็มขนาดมีเพลาเดียวนะ ยังแรงได้ขนาดนี้เลยดูดิ ดูที่เกิดเหตุนะพี่ผมโอ้โห ถ้าเป็น TS ดึงน่าจะไม่ขึ้นนะผม เพราะว่าฐานล้อมันใหญ่ กำลังเลยสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห สุดจัดสุดจัด โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันเขาปลูกอ้อยกันต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ